ลักษณะจุดหมุนข้างหลังเป็นอย่างนี้นะครับไว้ให้ดู เนี่ยถาดกองลงประมาณนี้นะครับ ครับ ตอนนี้ไอ้ตัวนี้จะยากหน่อยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมวัดระยะให้ดูนะครับ ตัวเนี้ย ลักษณะนี้ถ้าเกิดกระบอกเนี่ยเป็นช่วงชักนะครับ ช่วงชัก ถ้าเกิดช่วงชักสองเมตรจะทำไงให้ชักได้สี่เมตรเพราะว่าไฮดรอลิกถ้าเกิดชักสองเมตรมันก็จะตันแค่กระบอกนะมันก็เลยใช้กลไกแบบโฟล์คลิฟต์นะครับกลไกแบบโฟล์คลิฟต์เมื่อชักหนึ่งเมตรก็จะดันออกไปอีกหนึ่งเมตร เพราะถ้าเกิดอันนี้อันนี้ชักสองเมตรกว่าก็ดันไป ประมาณห้าเมตรนะครับ กลไกตรงนี้จะเป็นอย่างนี้นะตรงหัวมันแป๊บนึงนะครับ กลไกของมันนะครับ อันนี้ก็เป็น roller นะครับก็คือถ้าเกิดทำลักษณะนี้คือชักหนึ่งเมตรก็ พอชักไปปุ๊บมันก็จะดึงโซ่ให้ตัวนี้เลื่อนออกไป ชักหนึ่งเมตรก็เป็นสองเมตรนะครับทำแบบโฟล์คลิฟต์นะครับ เพื่อนๆจะใช้ตัวนี้จะใช้เป็นสลิงก็ได้หรือใช้โซ่ก็ได้แต่ใช้โซ่มันไม่ต้องปรับบ่อย สลิงอาจจะหย่อนนะครับ อันนี้อีกสักไม่กี่วันก็ปูพื้นแล้วก็เก็บความเรียบร้อยได้จะทำสีคัสซี ส่วน control valve ก็หาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับ control valve อันนี้ซื้อของเชียงกงเพราะว่ามีความเชื่อว่าของเชียงกงมันแข็งแรงทนทานกว่า เป็นของญี่ปุ่นส่วน ท่อนะครับผมใช้สิบสองมิลนะครับ สิบสองมิลแล้วก็เป็นท่อเหล็กเดินนะครับ แล้วก็เก็บเก็บให้มันสวยนะครับเราเลือกใช้ท่ออ่อนแต่ท่อเหล็กผมชอบมันเดินแล้วสวยนะครับแล้วตัวนี้ก็ บังคับหน้าบังคับหลังนะครับ แล้วก็แม่ปั๊มนะครับ แม่ปั๊มจะอยู่ที่นี่นะครับ ผมเตรียมแม่ปั๊มไว้ยึดใส่แม่ปั๊มใส่กับเกียร์ฝากนะครับอันนั้นเกียร์ฝากอันนั้น ผมเลือกจะทำงานด้วยลมนะครับใช้ลมสั่งแล้วก็ยิงนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ตรงไหนไม่เข้าใจถามได้นะครับส่วนข้างหลังเนี่ยเหล็กก็จะตัดเลเซอร์มานะครับเป็นจุดหมุนเหมือนกันจุดหมุนที่คัสซีนะครับ จุดหมุนที่คัสซีแล้วก็ ล็อกสลักมันนะครับจะเป็นบูทเป็นสลักก็ได้นะครับ อันนี้จุดหมุนหัวสไลด์นะครับอันนี้กองพื้นถาดนี้เราก็เลือก ถาดก็มีขายตามท้องตลาดจะเอากลมหรือเอาวงรีอะไรก็ได้ครับ อันนี้ที่ผมเลือกอย่างกลม นะครับ จุดหมุนเมื่อวานเนี่ยพอรถสไลด์มันลงมาแบบเนี้ยนี่ลงได้อีกนะครับ เดี๋ยวผมจะลงได้อีก อันนี้เกือบกองพื้นเลย อันนี้ที่ออกแบบให้แล้วก็ไปเมื่อคลิปตอนที่สองนะครับ เพื่อจุดหมุนตรงนี้มาไว้ตรงนี้นะครับ จุดหมุน ส่วนตัวนี้นะครับก็คือรองหลังรองหลังก็คือมันจะมานั่งในในเหล็กตัว L สิบมิลที่เราพับมาเนี่ยครับ ตัว Z เนี่ยครับนั่งเนี่ยผมเรียกว่ารองหลัง แล้วก็ตัวนี้ก็กันมันเสียดสีที่เขาใช้กันก็ซูเปอร์ลีนผมก็ใช้ซูเปอร์ลีนนะครับ แล้วตัวนี้ก็รองหน้านะครับ มันมาเพื่อให้มันประคองเข้ารูเหมือนลิ้นชักนะครับ นี่รองหน้าผมก็ใช้ซูเปอร์ลีนนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นยางเวลารถสไลด์มันขึ้นมามันดั้มลงมา มันก็จะมานั่งกับเนี่ยนั่งกับคัสซีนะครับ ยางตัวนี้นะครับ ยางตัวนี้เป็นยางรองแหนบยางอะไรมีหาทั่วไปนะครับ และกระบอกนี่ก็สำคัญนะครับ กระบอกเนี่ยกระบอกนี่จะสำคัญคือช่วงชักนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูช่วงชัก เดี๋ยวผมจะวัดระยะให้อีกทีนะครับ และเหล็กนี้ก็พับมานะครับ